ครับ
เออเป็นไงบ้างความรู้สึกเราเป็น
ก็เริ่มมีแบบว่าเริ่มมีเบื้องหลังแต่ละฉากใน teaser มาแล้ว
แนะนำตัวละคร
แนะนำตัวละครวันนี้
ก็พีม
คุณพีมมาเออ
กับทัน เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเบื้องหลังนะฮะ อีกอันนึงก็จะเป็น feel แบบ เข้มๆ อีกอันนึงก็จะเป็น feel แบบสดใส แต่ว่าตอนที่ผลักนี่ นะก็จริงจังสนุกดีฮะ ได้เห็น character สองตัวแบบ ชัดขึ้นครับ
อืม
อ่ะแล้ว
คน อ่ะ
เราจะมีสับขาหลอกอะไรในเรื่องไหมคะ
มีครับจริงๆ teaser ที่ปล่อยไปไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
โหย ไม่เกี่ยว
แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยครับ
ไม่เกี่ยวเลยใช่มันคือในแค่
เออ
for แบบ trailer ใช่
ให้มันรู้สึกแบบว่าแบบ
teaser
ได้รู้สึกวูบวูบวับวับ
เออ
แต่ว่ามันจะมีที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างอันนี้ไม่รู้ต้องรอดู
ในบางมุม
ใช่
อาจจะใช่
digital footprint นะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้ไม่ได้โกหกนะครับก็คือใน trailer ก็คือทำมาดีมาก ซึ่งในเรื่องก็คือดีเหมือนกัน
อืม
ดีไม่แพ้กันแน่นอนแต่ว่าเราถ่ายใหม่และเราเลือกถ่ายเพิ่มในหลายๆซีน
ครับ อืม
มันมีแบบว่าเห็นแบบว่าหุ่นเหินรูปร่างนิดนึงด้วยไหมแบบซิกแพคมีไหม
อ๋อ ก็มีบ้างครับนิดนึง ก็รอดู
ไม่นิดนะ ไม่นิดนะครับ
เออเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เขามีหลายก้อนก้อนละประมาณ4 เอเคอร์
เออคุ้มค่าที่เราไปออกกำลังกันมาไหม
ครับ ก็จริงๆมันก็
นี่ผมอยากจะเล่าเบื้องหลังนะ
อ่ะยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยยังไง
พอจะ action เฮ้ยแป๊บนึงพี่ขอทา oil ก่อน เขาขั้นนี้เลยนะ
ให้มันเลื่อมเลื่อมให้มันเลื่อมเลื่อมหน่อย
คือแสงตกกระทบไง
ชีวิตคือ ผมจับตัวเขาเนี่ยมือลื่นวึดลื่นวึดอย่างนี้เลยเขาขอแบบแป๊บนึงขอทา
เออ
oil แป๊บนึงฮะ
แล้วเราไปจับเขาทำไม
ในบทครับ
บท
เออบท
ตามบทอะไรอย่างนี้
อย่าเลิกลาก
เป็นไง
เออ
ตามบท
ตอนจับแล้วมันเป็นยังไง
มันปรึ๊บ
เหมือนจับแมวน้ำอะฮะ วึดไปเลยอย่างนี้ ซึ่งไม่เคยจับแมวน้ำด้วยเดาๆครับ
เออ เอออ่ะแต่มันก็ใกล้แล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมันก็ใกล้แล้ว
หมายถึงจับ
ไม่ใช่ใกล้ซีรีส์ใกล้
อ๋อ
on แล้วตื่นเต้นไหมล่ะอ่ะใกล้แล้ว
<laughs> ซีรีส์ก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง
ตื่นเต้นครับ ใช่
ไม่ยังไม่รู้
ไม่เพราะว่าไม่ได้ดูจริงๆไม่ได้ดูเลยหมายถึงพวกเราไม่ได้เช็คเทป
อ่
ใช
ก็จะ
่
า
มีแบบว่าผู้ใหญ่เช็คเทปแล้วก็ทำมาเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าถ่ายแล้วจะเป็นยังไง ถ่ายแล้วแบบว่า จะออกมาเป็นยังไง
อ่า
ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าจริงๆเรื่องมันเข้มข้นจริงๆสิ่งที่อยากดูอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะผมมันจะเข้าซีนกับออฟโรดบ่อยแต่ว่าในเรื่องมันจะมีคนอื่นๆที่มันแบบว่าเข้มข้นมากเลยอยากรู้พอตัดต่อมาแล้วเนี่ย
เออเออ อืม
มันคงพุ่ง
อืม ใช่ครับ
อ่าแอบ spoil นิดนึงนิดเดียวแบบว่าแบบเป็นน้ำจิ้มหน่อยสามคำอ่ะคนละสามคำ
สามคำเหรอครับ
เออ ใกล้ละ
ผมเหรอ ผมว่า โห ก็ตามชื่อเรื่องเลยฮะ เกมรักลวง
ไปง่ายแล้วไป
เออ ไปง่ายไปง่าย
เออ อย่าให้ผิดหวัง
เพลงชิงทุนครับ
เอ๊ะ
ฮะ ทำไมไปออกไอ้นี้ได้
เอ้ยเอ้ยเราขายรายการให้ช่องเหรอ
เอ๊ะ
อ้าวไม่รู้
อ๋อ
มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
เฮ้ยมันเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเป็นเรื่องแล้ว
จริงๆแล้วมันจะเป็นละครเพลงหรือเปล่า
มันอาจจะมีอ๋อ
เอ้ย
โอ้ย
เราชิงทุนเหรอ
ใช่แล้วชิงทุนด้วย
มาแหวกกันแล้ว
จริงอาจจะแบบมาแหวก
ชิงทุนหัวใจเขาเหรอ
อุ้
อัน
เออ
ย
นี้ต้องรอดูเขาอาจจะเป็นคนยื่นมา
เออ
ถ้าคุณร้องเพลงไม่เพราะมาเป็นบริการสิครับ <laughs> แล้วก็เราก็เลยเข้าไปเป็นบริการแทน
เออ โอเคอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดอกไม้ดอกไม้
เออ
ที่ให้กันให้ที่ให้ไปวันนั้น
ยังไงเล่าสิ
ครับ
เอารถก็เพราะว่าหลายดอกแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ก็มีมันมีหลายงานอยู่นะที่ให้
เออ ไอ
อืม
ที่บอกว่าสองปีไง
สองปียังไงสองปีอ่ะ
อ๋ออ๋อ
สองปีคนก็สองปีอะไรล่ะสองปียังไงสิ
ยังไงนะ
อ่ะเล่าสิเล่าสิ
ไม่คือวันนั้นมันอ้าวคุณเล่าดิ
ยังไงนะ
คุณเล่าสิเออ
วันนั้นมันเป็นวันที่
ที่เราไป
ปิดซีรีส์
อืม
ที่เขาใหญ่
ใช่ตรงกันพอดีแล้ววันนั้นเราแบบไปทำงานแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน ใช่แล้วเวลามันผ่านมาเร็วมากๆเลยครับแบบ time fly มากๆแบบแป๊บๆคือ2ปีแล้ว ก็เลยโอเคเราก็เลยอยากเซอร์ไพรส์เขาในวันที่พิเศษ วันหนึ่งวันหนึ่งกัน
แล้วก็ไปแบบ ขับรถเล่นไปกินข้าวเปลี่ยน
อืม
ใช่เปลี่ยนบรรยากาศ
บรรยากาศไปคุ ยแบบ
เยอะแยะอุ้ยวันนั้นคุย
เปลี่ยนพื้นที่คุย
หมายถึงว่ามันเป็นสองปีอะไรสองปีที่อยู่ด้วยกันหรือสองปีที่ยังไง
โอ้ยจริงๆอยู่ด้วยกันมามากกว่า2ปีอยู่แล้วครับ
ใช่อยู่กันมามากกว่า2 ปีอยู่แล้วครับ
แต่คนก็ฟินตามไงสองปีคนก็อยากรู้ว่าสองปีอะไรกันแน่นะเขาหรือยังไงหรือยังไง
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรคือมันคือการที่ร่วม ทำงานกันมาอย่างจริงจัง
อ่า
ใช่ไหม เราร่วมทำงานกันมาอย่างจริงจัง
โอ้ยผมจริงจังตั้งแต่วันแรกที่พี่เลือกผมแล้ว
เออ อุ้ย
เอ
เอ้ย้
ย
ก็คือเราจริงใจจริงใจ
พี่จริงจังแต่วันแรกที่เห็นหน้าออฟโรดแล้ว
เอ้ย
ไอตีดอกบาส
<laughs> ไอตีดอกบาส
เออ
ไอเสื้อแขนลาย
เออ อันไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยเอาเราสมมติเนี่ยเราอยู่ด้วยกันแล้วเราบอกความในใจที่แบบมีให้กันหน่อยสองปีเนี่ยอ่ะ
โอ้โหพี่มาพูดอยู่ๆเอาพูดตรงนี้อ่ะ
เอาเรา เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยต่อหน้าสื่อเลยเออต่อหน้ากล้องไปเลยแบบไม่เคยบอกกันมาก่อนนะ
โอ้
ไม่มีพวกเราคุยกันเยอะ
เป็นห่วง
เยอะมากเยอะมาก
คุยกันแบบ
หมดเลยทุกเรื่อง
อ่ะมีเสียงน้ำตาอ่ะ
เออ
แต่คุยกันเยอะ
ผมพูด
อันนี้
คุยกันเยอะ
แค่นี้
คือเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
อะไรเล่าให้ฟังมันอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาเยอะมากๆแล้วแบบ
ไม่ได้ขิงอะไร
เออเออ
ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่พวกเราสองคนต้องเจอมันไม่ใช่แค่เรื่องของพวกเราสองคนมันเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเราสองคนรู้สึก
อ่า
เช่นแบบว่าแบบนั้นทำให้คนรู้สึกแบบนี้ซึ่งจะมารู้สึกกับเราไหมหรือว่าแบบนั้นที่มันทำรู้สึกกับแบบนี้เราจะรู้สึกกับเขายังไงคือเราต้องคุยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบอย่าแบบ
อืม
คุยกันตลอด
อืม
อืม
พวกเราอยู่ด้วยกันต้าอบโรด
ขาดกันไม่ได้
มัน ถามว่ามันขาดกันได้ไหมก็ขาดกันได้แต่ว่าทำไมต้องขาดกัน
เออ
อืม
อืม
มันมีเรื่องที่แบบ ต้องคุยกันตลอดนะจริงๆพอมันทำงานตรงนี้ มันต่างคนต่างความคิดมองเข้ามามองเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าทุกคนเดินออกไปสุดท้ายคนที่เหลืออยู่ก็เหลืออยู่กันแค่นี้อะไรเงี้ยมันก็เลย
อืม
อืม
มันก็เลยมานั่งต้องมานั่งคุยกันเรื่องต่างๆมากมายตลอดเวลา
สิ่งที่เข้ามาระหว่างทางของพวกเราสองคนที่พวกเราสองคนได้เจอแล้วแบบบางอย่างที่ โอเคเรารู้สึกแบบนี้แบบนี้เราก็จะได้คุยกันเพื่อแบบเข้าใจกันแต่ว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหดีนะ ชอบฮะชอบ
อืม
นี่บอกตรงนี้เลย
ชอบเอ้ย
บอก
ชอบอะไร
บอกคุยครับ
เออ
คุยครับชอบคุยมันรู้สึกว่าวันที่แบบกลายเป็นว่าวันที่ธรรมดาหมายถึงว่าวันที่พิเศษแล้วเราได้ทำอะไรที่มันธรรมดาธรรมดามันก็แบบพิเศษเหมือนกันอย่างแบบ
จริงๆวันนั้นอยากไปกินข้าวร้านนึงแต่ว่ามันทำงานเสร็จดึกมาก
กินข้าว ใช่ ปิด
โอ้
พอดีว่าเปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่าก็ยังรออยู่ไงรอ
ใช
รอแบบคุยกับ
่
ผู้บริหารต่อก็เลยแบบกับกันดึกมาก
ใช่ ก็นึกถึงวันโอ้โหแรกๆที่แบบ ไปมอไซค์
ๆขับมอไซค์อ่ะพี่
ไปนั่งกินข้าวข้างทางผมยังจำได้เลยแบบแถว
เรา ตอนนั้นมอไซค์ผมเป็นมอไซค์ที่เช่ามาด้วยนะ
เออ
เอ้ย
แล้วกินข้าวข้างทางกินข้าวทั้งคืน
เพราะ เป็นเด็กเกษตรขับมอไซค์เช่า
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
เดือนละ 1,500นะพี่รู้ป่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็เช่าเหมือนกัน
ไม่รู้
เช่าซื้อ
<laughs> รถที่เห็นอะไรก็คือเช่าล้อเล่นไม่ใช่ก็แบบก็เปลี่ยนไปก็เติบโตได้ทำงานขึ้นมาก็จริงๆต้อง ขอบคุณกันละกันถ้าอยากมีอะไรจะบอกขอบคุณออฟโรดแล้วกันแบบว่า
อืม อืม
ยังเป็นคนที่แบบพยายามอยู่เสมอแบบรู้เขาก็พูดตลอดว่าเขาแบบ กดดันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบ ยังไงออฟโรดก็ยังมีแบบว่าแฟนๆ The Way ที่รักเตโน่นับดาวแล้วก็มีต้าห์อู๋อยู่ตรงนี้
อืม อืม นี่
ซึ้งมากวันนี้เลยไว้
แรง support นะขอบคุณพี่อู๋แรง support
นี่เอ้ยแต่จริงๆเราไม่เคยเปิดใจกันหน้าสื่อเลยนะ
อันนี้เห็นวันนี้แล้ว
เออเคยเปิดใจต่อหน้าสื่อ
เขินไหมเขินไหม
มันเขิน
เขินพี่จริง
เพราะว่าทุกคนอะคือคนที่เราเจอหน้านานมานานแล้วเหมือนกัน
ๆใช่ก็
เรียกว่าเป็นชาวบ้าน
เออ
ดีใจครับเพราะว่าขอบคุณพี่อู๋ตลอดเพราะว่าแบบบางทีเราเจออะไรแบบว่าที่มันเป็นแรงกดดันแต่ว่ามันมีคนที่เขาเข้าใจแล้วแบบรับฟังอ่ะมันรู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆเลยแบบวันใดวันหนึ่งที่กลับมาแล้วรู้สึกว่า เราได้มีคนที่เข้าใจเราอ่ะมันโคตรมีค่ากว่าแบบอะไรหลายๆอย่างเยอะเลยฮะเพราะว่าทุกวันนี้มันทำงานอ่ะมีแบบเราอาจจะเจอเรื่องที่มัน กระทบจิตใจเราบ้างบางทีเราอาจจะไม่เจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยเราอาจจะเจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยแต่ว่าในวันใดวันหนึ่งที่เรายังมีตรงนี้อยู่อ่ะนั่นคือสิ่งที่มีค่ามากๆ ใช่ครับ นั่นแหละมีคนที่เข้าใจก็คือคีบไว้ฮะ นั่นแหละฮะ
เออ โอเค ไปเรียบร้อยซึ้งแล้ว
อืม
ซึ้งละ
โอเคได้แล้ว
โอ้โห
ไปพักผ่อน
ครับ
อืม มีอะไรแล้ว
ได้แล้วโอเค
โอเค
อ่ะมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมล่ะกัน ซิปมา
ไม่
อ่ะขายหน่อยขายหน่อยอ่ะ
นี่ นี่เขาให้สัมภาษณ์อยู่ว่าผมถ่ายซีรีส์เยอะมาก
อุ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะ
เจอเลย 3P
เฮ้
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรครับ
เป็นคำใบ้ครับ 3P
เฮ้ย 3P
คุณขยายความนิดนึงมันเริ่มแปลกๆแล้ว
3P
อ๋อ
ไม่รู้
เออ
3โพส 3 picture 3
อาจจะเป็นแบบ price promotion product ก็ได้
เอ
place อะไรอย่างเงี้ย
ออันนั้น 4P
NCP
ตอนนี้เริ่มไปเรื่อยละ
แต่ว่าเจอกันแน่นอน 3P
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
อะไรนะฮะยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นอะไรที่เปิดโลกเหมือนกันเพราะว่า 3P เนี่ยค่อนข้างที่จะโหคนละโยชน์กันหมดเลย ใช่ครับช่วงนี้ก็แบบเต็มที่มากๆกับโอกาสที่ได้รับมาก็ ตั้งใจทำอยู่ครับ
ทางนี้ล่ะ
ส่วนผมก็จะมีโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้ครับแล้วก็จะมีเป็นอีกโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้
อะไรที่
แล้วก็มีอะไรที่บอกได้ใช่ไหมครับ The Wicked Game ครับ
ใช่ The Wicked Game
กันยายนนี้นะครับผมอาจจะได้ดูหรือไม่ได้ดูเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้แปลกๆอาจจะลวงขึ้น
ไม่ใช่เพราะว่าเรายังไม่รู้เวลาว่าเป็นยังไงไง เรารู้เรื่องของ slot time ด้วย
ใช่
ยังไม่เคาะ
รอต้าห์อู๋ตัด
แต่โปรเจกต์ตอนนี้คือคิดว่าจะไปฝึกแล้วก็ train กับทีมชาติละ
เฮ้ย
ไปเล่นวอลเลย์บอล
ไปเป็นมืออาชีพแล้ว
ไปโดนไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกระสอบทรายครับ
แล้วตัวช้ำขาช้ำไม่หมด
ทำไมเรารู้ล่ะ
โอ้โหพี่มันเห็นมันขนาด
ต้นขาอ่อนผมมันช้ำขนาดนี้ครับ ใครก็เห็น
เออ
พี่นี่ดูได้
เออเออเออ
โอ๊ยเจ็บขา เออ
โอเค
หลุดเฟรมแล้วเต็ม
โอเค
เออ
เยี่ยวสัญชาตญาณเขานะ
อ่า
ไม่ใช่เพราะเราไปเฝ้าข้างสนามหรอ
โอ้ยตายแล้วพี่ คือตบไม่เป็นไงเอี้ยวอยู่อย่างนี้ไง
นี่เขาอยากลองเล่นเหมือนกันนะ
ก็อยากลองเหมือนกันนะพอมีทรงอยู่ปะ
มีทุกคนมีได้หมด
เออ
ทรงทุกคนได้หมดเลย
แต่อยู่ที่ว่าจะตีได้ไหม
อยู่ตอบมันต้องอยู่ที่ว่าชอบไหม
เฮ้ย มาดิลองดูนี่อะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อยนี่ เราถนัดเราถนัดเตะแล้วไง
เออ
โอเค
เราไม่จบละ
พักผ่อนกันวันเรียบร้อย
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สงสารน้อง